สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ list คำถามที่ช่างมือใหม่น่าจะสงสัยนะคะ คือมาจากในกลุ่มแล้วก็มาจากที่นักเรียนถามไข่มุกมากนะคะ อาจจะไม่ได้ลงลึกมากนะคะ เป็นแบบมาพูดคุยกันอย่างนี้ดีกว่าเนาะคำถามที่ช่างมือใหม่ที่จะเปิดร้านนะคะ ถามเยอะที่สุดก็คือว่าจะซื้อสียี่ห้อไหน ยี่ห้อไหน ยี่ห้ออะไรราคาเท่าไหร่ควรจะซื้อเซ็ตกี่สีนะ ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ว่าเราตั้งร้านเราอยู่ในขนาดยังไงนะคะ อย่างเช่น ร้านขนาดเล็ก ร้านขนาดกลาง ร้านขนาดใหญ่นะคะ หรือว่าเปิดในบ้านอะไรอย่างเงี้ยไข่มุกว่าสีสักร้อยสีอะค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีกำลังดีคือเราจะรับลูกค้าได้ทุกแบบนะคะ อาจจะไม่ได้ซื้อเซตใหญ่มาก จะเป็นเซตละ หกสิบเจ็ดสิบ สี แล้วก็ซื้อพวก glitter ซื้อพวกสีลูกแก้วอย่างเงี้ยค่ะมาใส่ อีกเซตหนึ่งอาจจะเป็นพวกสีนูดที่ลูกค้าไปทำงานเนี่ยค่ะเขาจะใช้กันนะคะ แล้วก็มีไว้ก็ดีนะคะ พวกสีสลับสีนูดอะไรอย่างนี้นะคะยี่ห้ออะไรก็เดี๋ยวนี้มันมีเยอะมากแล้วก็ใช้ดีกันเยอะนะคะ คือมันมีเยอะมากๆไม่สามารถจะบอกเป็นยี่ห้อยี่ห้อได้นะ แต่ว่าก็ให้ดูโทนสีเป็นหลักนะคะ ว่าโทนสีนี้เหมาะกับเราไหม คือ ช่างชอบลูกค้าอาจจะไม่ชอบนะคะ ดูว่าแถวนั้นนะลูกค้าชอบทาสีอะไร อาจจะดูร้านทำเล็บแถวนั้นนะเออเขาแบบลายไหนเขาออกบ่อยนะคะแล้วก็ซื้อสีประเภทนั้นมา ถ้าเอาเป็นตัวที่แนะนำนักเรียนที่ร้านนะคะ จะมียี่ห้อ K Plus นะคะ ที่จะเป็นพวกสีลูกแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันใช้ง่ายแล้วก็ราคาถูกนะคะ ส่วนสีทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ซื้อเป็นเซตได้หมดนะ ส่วนถ้าใครที่อ่าอยากได้สีที่ดีขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมียี่ห้อแคนนี้ก็ใช้ดีนะคะ พวกแบบยี่ห้อของเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลาย ๆ ตัวก็คือเนื้อแน่นอยู่เหมือนกันอ่ะยี่ห้อมิลาน เอ เอส เอส คือเป็นพื้นฐานนะคะ ที่ร้านทั่วๆไปมีผมก็มีเหมือนกันนะคะ คือราคามันถูกแล้วก็เฉดสีมันเยอะมาก คือเขาจะออกมาเป็นรุ่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำถามต่อไปนะคะ สีเจลหลุดร่อนเกิดจากอะไรนะคะ อันนี้ก็คือต้องดูงานว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ อย่างเช่นว่าหลุดจากโคนอาจจะเกิดจากว่าช่างอะทาสีเลอะโคนนะคะ เลอะตรงหนังบริเวณโคนอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้โคนมันอ้า โคนอ้าปุ๊บแล้วลูกค้าจับเล็บนะมันก็จะไม่เรียบเนียนนะคะ ก็สามารถแกะได้นะคะ ถ้ามันร่อนจากปลายก็อาจจะเกิดจากปิดปลายไม่ดีหรือว่าใช้งานเล็บหนักเกินไปนะคะ จะทำให้ปลายมันกระเทาะได้นะคะ หรือว่าเล็บบาง คือมีหลายสาเหตุมากนะคะ เราต้องวิเคราะห์ให้ออก ซึ่งมันก็ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงนะคะ หรือว่าร่อนจากพวกขอบขอบเล็บอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะเกิดจากเล็บบางด้วยเล็บงุ้ม มันทำให้เล็บจริงกับ เจลอะค่ะมันหลุดออกจากกันนะคะ แก้ปัญหาโดยการสร้างฐานเล็บให้มันแข็งแรงนะคะ ใช้เป็น rubber base หรือว่าเป็น builder gel ในการเสริมหน้าเล็บก่อนที่จะทาสีนะคะ โครงสร้างเล็บอะค่ะสำคัญมากเราถ้าเราเรียนเราจะรู้ว่าออกเพราะว่าอะไรนะคะ แล้วก็มีคำถามหนึ่งที่ถามกันเยอะมากนะคะ ก็คือทำยังไงให้งานเร็วขึ้น ตอนนี้คือทำเล็บเป็นหลายชั่วโมงมากนะคะ สิ่งแรกที่เราควรจะกังวลก็คือว่างานเรามันสวยหรือเปล่างานเรามันละเอียดหรือเปล่ามันแบบจับลูกค้าได้หรือเปล่านะคะ เรื่องเวลานะมันจะเร็วขึ้นก็ต่อเมื่อเราฝึกฝนเยอะๆนะคะ เราฝึกฝนแล้วมือเราก็จะไปไวขึ้นนะ อีกอันนึงที่มือใหม่จะทำได้นะคะ ก็คือว่าลดขั้นตอนที่มันซ้ำกันนะคะออกไป เราก็มาสังเกตว่าเราใช้เวลากับขั้นตอนไหนมากที่สุด เราจะตัดอะไรออกไปได้บ้างนะคะ เช่น พวกขั้นตอนการเตรียมหน้าเล็บอะค่ะ มันใช้เวลานานมาก เราจะทำยังไงตัดตัวออกไปได้ อย่างส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวก็จะใช้หัวเจียแค่ไม่กี่หัว อย่างเช่น ถอดก็ใช้หัวเจียเดียว เตรียมหน้าเล็บก็จะใช้หัวเจียสำหรับดันหนัง แล้วก็หัวเจียสำหรับการเจียหน้าเล็บนะคะ ใช้แค่นี้นะคะ แต่ก่อนอาจจะใช้ประมาณห้าหัวเจีย คืออยากให้งานมันละเอียดมากๆนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าเออบางทีมันนานเกินไปลูกค้ารอไม่ไหวก็ตัดออกไปจะดีกว่านะคะ หรือว่าขั้นตอนไหนที่มันซ้ำกัน อย่างเช่นเวลาที่เราถอดเล็บต่อแล้วเรามาเจียหน้าเล็บอย่างเงี้ยค่ะเข็มรู้สึกว่ามันก็ซ้ำกันบริเวณตอนที่เราจะแช่เสร็จแล้วอะค่ะ เราจะขูดสีออกใช่ไหมคะถึงก็จะขูดเสร็จปุ๊บตรงไหนไม่ออกก็จะไม่ไปบังคับขูดมันนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นตะไบอะค่ะมาลูบๆออกนะ ตรงนี้ค่ะผมก็สลับด้านใช้ตะไบด้านละเอียดอะ ตะไบหน้าเล็บลูกค้าไปในตัวเลยนะคะแล้วพอเราเตรียมหน้าเล็บอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ต้องไปทำตรงนั้นอีกแล้วนะแล้วก็ไปดันหนังไปอะไรอย่างงี้แทนนะคะแล้วก็เก็บรายละเอียดบริเวณโคนให้มันเรียบร้อยแค่นั้นนะคะคือถ้าเราฝึกตะไบอย่างเงี้ยให้มันใช้งานได้ทุกอย่างเลยอย่างเช่นตะไบทรงเล็บตะไบหน้าเล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะได้ลดขั้นตอนการหยิบขึ้นหยิบลงหยิบขึ้นหยิบลงนะคะสังเกตว่าจุดไหนใช้เวลานานขึ้นแล้วก็ไปวิเคราะห์ว่ามันจะลดลงได้หรือเปล่านะคะไม่มีใครที่จะสามารถบอกเราได้ทุกอย่างคือเราต้องสังเกตเองด้วยนะคำถามต่อไปนะคะเรียนเสร็จแล้วเปิดร้านได้เลยไหมนะคะอันนี้ก็ต้องถามตัวเองว่าเราพร้อมที่จะเปิดร้านหรือยังนะคะคืองานเราพร้อมจะรับเงินจากลูกค้ามาหรือยังจำไว้นะคะว่าเมื่อไหร่ที่เรารับเงินเข้ามาแล้วเนี่ยงานเราต้องเป็นที่พอใจคือเราก็ต้องฝึกฝนก่อนใช่ไหมคะเรียนมาปุ๊บมาฝึกฝนกับคนรู้จักกับเยอะๆอ่ะจนเรามั่นใจแล้วว่าโอเคงานเราเรียบร้อยทุกคนลูกค้าทุกคนอ่ะติดทนหมดลูกค้าทุกคนพอใจนะคะค่อยเปิดร้านทำตอนนั้นก็ไม่สายนะคะกับเราเรียนมาปุ๊บยังไม่ได้ฝึกมือเลยแล้วเราเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วงานมันไม่โอเคค่ะข่าวมันไปไวมากลูกค้าจะไปพูดต่อว่าร้านนี้ทำไม่ดีนะกลายเป็นว่าเราเสียไปเลยนะคะเราจะสามารถกลับคืนมาเนี่ยยากมากฉะนั้นไม่ต้องรีบนะคะถึงแม้ว่างบน้อยก็ตามพยายามฝึกมือกับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้ไปก่อนนะคะถ้าเราทำเป็นอาชีพแบบนี้เราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าต่อมานะคะเปิดร้านที่บ้านได้หรือเปล่า ได้ได้เลยนะคะช่างหลายๆคนก็ทำห้องแยกออกจากที่ร้านออกมามาเปิดร้านนะคะเพราะว่าไม่อยากเสียค่าเช่าไม่อยากเดินทางเยอะนะคะเราก็ดูว่าห้องนั้นเนี่ยมันระบายอากาศดีไหมมันมีที่วางโต๊ะวางเก้าอี้ไหมแล้วก็สามารถนั่งในห้องนี้นานๆเราจะอึดอัดหรือเปล่านะคะคือเรื่องงบอะไรเงี้ยมันแล้วแต่คนว่าเขาจะเปิดพัดลมเขาจะเปิดแอร์คือถ้าลูกค้าโอเคเราโอเคอย่างเงี้ยค่ะก็พอแล้วไข่มุกก็เริ่มจากการเปิดร้านที่บ้านเหมือนกันนะคะเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นอย่างแต่ว่าเราก็ต้องดูร้านแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆคือปรับปรุงร้านบ่อยมากนะคะประมาณสามสี่รอบอะค่อยเปิดเป็นร้านจริงจังนะคะต่อไปนะคะคือว่างบน้อยเนี่ยไม่อยากเรียนเปิดร้านเลยได้ไหมนะคะอันนี้คือมันเป็นเรื่องแล้วแต่คนนะคะ ถ้าความคิดเห็นส่วนตัวเห็นนะคะคือเสี่ยงมากเสี่ยงว่าเราไม่รู้ว่าหนึ่ง สอง สามต้องทำยังไงรับลูกค้ายังไงคิดราคายังไงคือเราไม่รู้เราไปสู้เลยอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะส่งผลในอนาคตอาจจะแบบมีปัญหากับลูกค้าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็มีช่างจำนวนหนึ่งที่เขาไม่ได้เรียนมานะคะแล้วก็เปิดร้านอย่างเงี้ยก็ต้องมีฝีมือในประมาณนึงนะคะคือทำเล็บมันไม่ใช่เรียนแบบเรียนนะมันคือการเรียนรู้แบบจับมือทำเป็นการฝึกอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ไปโรงเรียนแล้วเราทำเป็นอยู่แล้วแบบฝึกมือครูพักลักจำมาเนี่ยก็เปิดร้านได้นะคะแต่ว่าถ้าเราไม่รู้อะไรเลยเราจะไปซื้ออุปกรณ์มาแล้วเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะ อ่ะมีปัญหาเยอะอาจจะทำงานได้ไม่โอเคแล้วลูกค้ามา complain อะไรอย่างเงี้ยอาจจะจิตตกไปอีกหรือว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องแก้ปัญหาอันนี้ยังไงเพราะเราไม่ได้เรียนมาอย่างเงี้ยค่ะคือหลักๆคือไม่มีคนให้ปรึกษาว่าต้องทำยังไงต่อไปคือมีปัญหานี้เกิดขึ้นต้องทำยังไงต่อไปส่วนตัวค่ะถึงเรียนออนไลน์ก่อนที่จะเปิดร้านใช่ไหมคะก็มีคุณครูให้ถามแล้วก็ลงเรื่อยๆลงเพิ่มเรื่อยๆนะคะคือเราลงทุนอะเพราะว่าลูกค้ามีปัญหาอะไรเราก็ต้องตอบให้ได้ต้องแบบแก้ให้ได้นะคะถ้างบน้อยเนี่ยก็ลงเรียนออนไลน์ก่อนแล้วมันมีหลายคอร์สแล้วราคาก็ไม่แพงนะคะประมาณพันต้นๆอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่เรียนเนี่ยก็อาจจะใช้เวลานานกว่าที่จะมีลูกค้าประจำกว่าที่จะทำสวยกว่าที่จะเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเราเรียนก่อนปุ๊บเราฝึกมือปุ๊บเราเปิดร้านปั๊บเนี่ยเราเก่งเราเก่งในระดับที่แบบว่าโอเคแล้วลูกค้าพื้นฐานได้อย่างเงี้ยค่ะลูกค้าเขาสัมผัสได้นะคะว่าคนนี้ เป็นยังไงช่างงานมาเป็นยังไงคือเขาแบบมีเขามีสื่อมีโซเชียลเยอะอะค่ะต่อมาก็คือว่ามือใหม่จะไม่กล้าคิดราคาทำเล็บแพงนะคะแล้วก็พอเปิดร้านไปสักพักนึงแล้วเนี่ยอยากขึ้นราคาเพราะไม่ไหวขึ้นไม่ได้ลูกค้าไม่โอเคทำยังไงนะคะส่วนตัวผมไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้นะเพราะว่าราคาที่หนูคิดมันจะไม่ไปตัดราคาใครเลยหนูจะทำราคาทั่วไปพื้นฐานนะแต่ว่าก็มีการขึ้นราคาอยู่เหมือนกันแต่ไม่ได้ขึ้นบ่อยนะคะเวลาขึ้นราคาเนี่ยก็ต้องประกาศให้ลูกค้าเข้าใจว่าขึ้นเพราะว่าอะไรนะคะอาจจะเพราะว่า เราไปโรงเรียนมาเยอะขึ้นเราฝีมือโอเคคือลูกค้าเขาจ่ายให้เราได้นะคะถ้าไม่ได้ปรับปรับขึ้นแบบเป็นร้อยๆอะไรอย่างนี้นะคะแต่ถ้าคนไหนที่คิดราคาถูกมากๆแล้วอยากเพิ่มราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะยากมากเพราะว่าลูกค้าก็จะแบบตีราคาเราว่าคนนี้ฝีมือเท่านี้ต้องราคาเท่านี้ไปแล้วนะคะแต่ถ้าจะขึ้นราคาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย อาจจะต้องแบบว่าโพสต์ลงโซเชียลบ่อยๆว่าเออเราไปโรงเรียนที่นั่นที่นี่มาเราจะมีการ up ราคาขึ้นนะภายในสิ้นปีนี้จะขึ้นราคาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้อาจจะพอได้แล้วก็อาจจะทำเป็นแพ็กเกจอย่างเช่นว่าทำตัวนี้กับตัวนี้รวมกันเป็นราคานี้อย่างเงี้ยค่ะเป็นราคาที่เราคิดไปแล้วเออต้องเป็นประมาณนี้นะอาจจะต้องแบบว่าย้ายที่ย้ายร้านแล้วก็ตั้งราคาใหม่อย่างนี้นะคะอันนั้นอาจจะได้แล้วก็คำถามต่อไปนะคะทำยังไงให้งานมันดูเป็น professional นะคะหลักๆนะผมมองว่าเรื่องทรงเล็บอะค่ะสำคัญมากถ้าสังเกตนะคะอาจารย์ที่เขาเก่งๆเนี่ยทรงเล็บเขาจะสวยเป๊ะมากไม่มีตรงไหนออกมาจากนอกเส้นเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องฝึกตะไบนะคะฝึกตะไบให้มันตรงกับทรงที่เขามีอยู่อย่างเช่นลูกค้าได้ทรงตรงก็ต้องตั้งให้มันตรงนะคะห้ามแบบว่าอ้วนออกมาด้านข้างอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ชิดโคนนะคะชิดโคนต้องมาจากการตัดหนังนะคะดันหนังตัดหนังให้มันกริบนะคะแล้วก็พยายามทาสีให้มันชิดโคนที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะอาจจะใช้เป็นพู่กันช่วยหรือว่าอาจจะแบบว่าตักสีมานิดๆนิดนึงนะคะแล้วก็ค่อยๆดันให้มันชิดโคนนะคะแล้วก็มีการแบบทำหลังเต่าทำ overlay ให้มันดูเล็บมันดูอิ่มเนี่ยมันก็จะดู professional มากขึ้นนะคะก็ทาสีชิดโคนนะคะไม่เลอะหนังนะข้างๆข้างบนไม่เลอะนะคะชิดแต่ไม่เลอะนะคะแล้วก็ตะไบทรงให้มันสวยนะคะอย่า ออกนอกเส้นอย่าอ้วนข้างอ้วนโคนอ้วนปลายอย่างนี้ไม่ได้นะคะแล้วก็คลุมงานให้มันมีมิติดูมี overlay มีเวลาโดนแสงไฟแล้วมันอิ่มนูนขึ้นมานะคะก็จะดูเป็น professional มากขึ้นนะคะคำถามต่อมานะคะวาดรูปไม่เก่งเนี่ยเป็นช่างได้ไหมนะคะจะบอกว่าถึงว่าวาดรูปไม่เก่งเลยแบบเลยวิชาศิลปะคือศูนย์นะคะแต่ว่ามันก็ต้องฝึกฝนนะคะตอนที่เราเริ่มทำเนี่ยก็ไม่ได้แบบรับลูกค้าที่มี paint ลายอะไรเยอะก็จะติดสติกเกอร์ตามประสานะคะพอมีลูกค้าเขาส่งลายมาว่าอยากทำลายนี้เนี่ยผมก็แบบทำยังไงดีอะมันแบบไม่เคยทำลายมาก่อนคือเวลาที่ง่ายๆมากเลยตอนนี้แต่ว่าตอนนั้นคือแบบยากมากจะมีให้มันเส้นมันตรงให้มันโค้งให้มันสวยอะไรอย่างเงี้ยก็ลุกขึ้นมามาฝึกมาทำนะคะฝึกจนเราเข้ามือก็โอเคก็รับลูกค้าได้อย่างสบายใจนะคะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกล้าบอกว่ารับค่ะทำค่ะแล้วก็ฝึกนะคะเพราะว่ามันไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ดีๆแล้วเป็นเลยมันต้องเกิดจากการฝึกฝนทำงานหนักนะคะก่อนที่จะแบบมาถึงทุกวันนี้นี่คือแบบว่าสี่ห้าทุ่มยัง paint มันอะไรอย่างนี้อยู่เลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเจลอะมันถ้ามันผิดมันลบได้นะถ้าอันไหนที่เราพอใจแล้วก็ล็อกไว้นะคะให้งานมันแบบไม่หายไปไหนนะพอเราทำขั้นตอนต่อไปแล้วเราไม่โอเคแล้วก็ลบมาอันเก่าก็ยังเหลืออยู่นะคะก็เลยโอเคมันไม่ได้แบบว่าเหมือนแบบลบทั้งหมดออกไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะฝึกสวัสดข้อมือฝึกมือนิ่งๆอะไรอย่างนี้ค่ะ ทำได้นะคะแต่ว่าต้องฝึกเยอะหน่อยต่อมานะคะคิดราคางาน art ยังไงคะก่อนหน้านี้สมมติว่าผมคิดราคาแบบบุฟเฟ่ต์แล้วก็จะเกรงใจลูกค้ามากไม่อยากคิดราคาแพงแต่ว่ามันไม่คุ้มเลยนะคะทุกคนคือมันเหนื่อยมากการ paint เล็บอะแล้วก็ใช้เวลานานมากนะถ้าให้เลือกมันจะเลือกแบบว่าทาสีพื้นจบแบบมันเร็วแล้วก็ไม่ได้เงินไวนะคะแต่พองาน art ก็จะทำให้เราพัฒนา skill เราแบบ รับลูกค้าได้มากขึ้นมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะก็เลยเปลี่ยนมาเป็นคิดเป็นลายละนะคะต่อนิ้วนะคะแล้วเราก็แบบยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทห้าสิบบาทคือแล้วแต่เราว่าเราจะตั้งราคายังไงอะค่ะดูว่าถ้าลูกค้าทาสีพื้นแล้วก็ถ้าลูกค้าทำลายทุกนิ้วถ้าลูกค้าทำลายห้านิ้วสี่นิ้วอะไรเงี้ยมันจะไปคุ้มที่ราคาต่อนิ้วละเท่าไหร่นะคะเราต้องไปคิดเอาของเรานะคะแล้วก็ดูแบบว่าแถวๆนั้นว่าเขาคิดราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ ถึงรู้สึกว่าราคาต่อนิ้วอะรู้สึกโอเคมากแล้วลูกค้าก็โอเคด้วยแรกๆก็จะงงว่าเอ้ามันทำไมไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเราก็ต้องแบบพยายามทำความเข้าใจลูกค้านะคะว่าต่อนิ้วมันจะคุ้มคุณทำเท่าไหร่คุณก็จ่ายเท่านั้นแล้วก็ช่างก็จะรู้สึกว่าโอเคแบบไม่เหนื่อยเกินไปนะคะแบบบางครั้งอะเมื่อมันได้เงินแบบน้อยอะแล้วเราทำงานเยอะเราจะหมดแรงมันจะหมดแรงมันจะโอ้ยทำไปต้องเยอะได้เงินเท่านี้เองหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พัฒนาฝีมือตัวเองด้วยนะอย่าให้ลูกค้านี่หรอได้เท่านี้หรออะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าไหนที่รายไม่เยอะอย่างเงี้ยค่ะก็จะคิดราคารวมกันเป็นนิ้วเดียวอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบว่าขอบคุณลูกค้าไปซะคำถามต่อมานะคะงานแก้เนี่ยคิดราคาเท่าไหร่นะคะส่วนตัวเนี่ยถึงจะไม่ได้ประกาศไปบอกว่ารับประกันเจ็ดวันแปดวันอะไรอย่างเงี้ยถึงไม่ได้ไม่เคยพูดนะคะแต่ว่าถ้าลูกค้าทักมาว่าพี่คะเล็บมันหลุดแล้วผมดูว่าเขาเพิ่งทำไปอ่ะก็จะแก้ให้ฟรีเลยนะคะหรือว่าอ่าถ้ามันแบบนานแล้วสองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก็จะเออคิดราคาเป็นนิ้วแค่นั้นพออย่างเช่นว่าถ้าทาสีพื้นสองร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยก็จะเป็นนิ้วละยี่สิบห้าบาทก็จะคิดยี่สิบห้าบาทไปเลยนะคะแต่ถ้ามันแบบว่าแป๊บเดียวอ่ะเขาเพิ่งทำไปไม่กี่วันเองแล้วมันหลุดมาเนี่ยจะไม่ถามอะไรที่มันปวดหัวตอนแรกๆอ่ะตอนแรกๆอาจจะถามว่าลูกค้าไปทำอะไรมาใช้งานหนักไหมอะไรเงี้ยคือ มันก็จะตัดมาตอนจบเลยคือเขาก็จะบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรมาแล้วเราทำอะไรได้แล้วก็ต้องแก้ให้เขาผมก็จะลดการปวดหัวของตัวเองลงว่าไม่แคร์ว่าลูกค้าจะไปทำอะไรมาแก้ไปเลยนะคะแบบสามวันอ่ะเออแก้ไปเลยแต่ถ้ามันเออเริ่มหลายวันแล้วเล็บมันงอกมาเยอะอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องคิดราคาต่อเล็บต่อนิ้วนะคะถ้าอะไรที่มันลดการปวดหัวได้ถึงตัดออกเลยไม่ไม่สนใจอะเรายอมขาดทุนเอาไปเลยเพราะว่า เราอยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอะ แบบตกเย็นมาปิดร้านไปกินหม่าล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากมานั่งปวดหัวอ๋อทำไมเล็บลูกค้าลูกค้า อยากให้จำไว้ว่าเราคนเดียวเนี่ยไม่ใช่ช่างสำหรับทุกๆคนสำหรับลูกค้าทุกคนนะคะจนเข็มแบบตกผลึกกับตัวเองว่าอืมถ้าเขาทำกับเราไม่ทนเขาอาจจะต้องไปหาคนใหม่ช่างคนใหม่ที่แบบว่าเข้ากับเขามากกว่าแล้วเราก็แบบว่าทำทำเต็มที่ของเราเท่านี้อย่าอย่าคิดมากจนเราแบบบั่นทอนตัวเองนะคะเพราะว่าอาชีพบริการเนี่ยมันแบบเจอลูกค้าจังๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบกระทบกับจิตใจเรามากๆแล้วก็จะเห็นช่างหลายคนเนี่ยทำงานแบบว่าวันหนึ่งเป็นสิบสิบคิวอะแล้วแบบ โหมันเหนื่อยมากเลยนะมันเหนื่อยมากไม่อยากให้หักโหมจนเอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปรักษากับหมออะไรเงี้ยเพราะว่าพอมันถึงขั้นนั้นแล้วอะค่ะมันจะแบบสุขภาพเรามันจะไม่กลับคืนมาแล้วเราไม่ใช่แค่ช่างอะเราเป็นลูกเราเป็นแม่เราเป็น เราเป็นแบบเรามีอีกคนนึงนอกเหนือจากงานนี้อะค่ะคือ save ตัวเองอะค่ะพยายามลุกขึ้นมาเดินอะไรอย่างนี้บ้างแล้วก็ใส่หน้ากากป้องกันไม่ให้ฝุ่นมันเข้าไม่ให้สารเคมีมันเข้าจมูกเราเปลี่ยนท่านั่งบ่อยๆซื้อเก้าอี้ที่มันแบบ support หลังตัวเองมาหรือว่าพยายามแบบ อย่ารับคิวที่มันแบบติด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 กันเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะส่งผลต่อทั้งสุขภาพจิตเราสุขภาพกายเราคือมันไม่ได้อยู่ดีๆแล้วมันเป็นนะคะทุกคนมันค่อยๆสะสมสะสมสะสมมาเราต้องคิดภาพว่าถ้าวันหนึ่งเราต้องปิดร้านไปเป็นเดือนเพื่อจะไปหาหมอขับรถไปหาหมอทั้งเจ็บกายสุขภาพก็ไม่กลับคืนมาแล้วทั้งปิดร้านเสียเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคุ้มในระยะยาวหรือเปล่านะคะคือก็เป็นห่วงอะเพราะว่าช่างเนี่ยมันจะแบบอาชีพการทำงานสั้นมากคือบางคนก็ได้เลิกทำไปเลยเพราะว่าปวดหลังไม่ไหวแล้วไปทำงานอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรารักงานนี้ก็พยายามรักษาสุขภาพไม่หักโหมจนเกินไปนะคะคือเสียเงินไปหาหมออ่ะมันก็โอเคคือเราไม่ต้องไปหาหมออยู่แล้วนะแต่ว่าสุขภาพบางอย่างมันเอากลับคืนมาไม่ต้องแบบกายภาพไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลายเป็นว่าต้อง จากเป็นคนปกติดีๆต้องแบบมาทำนั่นทำนี่แบบว่าไม่ให้มันรุนแรงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นเห็นว่าค่ะข้อมือก็คือ <laughs> ข้อมือถึงว่าแบบมันมันไม่เหมือนเดิมอะเรารู้สึกว่าเออมันแบบมันเคล็ดบ่อยมันแบบมันล็อกมันอะไรอย่างนี้นะคะผมก็จะพยายามซื้อหมอนรองมือให้ลูกค้าแบบว่า relax มือมากขึ้นหรือว่าเราพลิกมือลูกค้าง่ายมากขึ้นหรือมันจะมีช่วงที่เห็นว่าใช้หัวเจียน้อยมากๆเพราะว่ามือมันแบบมันมันจับหัวเจียไม่ค่อยได้อะค่ะหรือว่าที่เพิ่งเป็นมานะคะก็คือผื่นขึ้นเต็มแขนเต็มตัวเต็มหน้าเต็มขาเลยนะเพราะว่าฝุ่นมันเยอะเกินไปนะคะคุณก็ได้ปิดร้านเป็นอาทิตย์แต่ว่าเชื่อป่ะว่าตั้งแต่เดือนแบบเมษาตอนนี้เดือนแบบเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาจะหกเดือนแล้วอะมันก็ยังมีร่องมีรอยติดอยู่นะคะแค่เราแบบว่าไม่หักโหมเราก็อาจจะไม่ได้เป็นหนักขนาดนี้เราอาจจะแป๊บเดียวก็หายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นก็คือว่า plan อะไร plan ให้มันยาวถึงอนาคตนะคะอย่าไปตัดทางหากินของตัวเองนะคะอย่างเช่นการคิดราคาอะไรเงี้ยคิดถูกไปก็ขึ้นยากขึ้นไม่ได้นะคะให้เราลงทุนกับตัวเองลงทุนกับอาชีพตัวเองนะคะอย่างเช่นทำเล็บเนี่ยก็ลงคอร์สเรียนเพิ่มเรื่อยๆนะคะคือผมลงแบบทุกๆปีจะลงสักคอร์สสองคอร์สนะคะเพื่อที่จะแบบว่าอัปเดตเทรนด์ใหม่แล้วก็ พัฒนาฝีมือให้ลูกค้าเราโอเคมากขึ้นนะเออเหมือนกับแบบเป็นการขอบคุณที่เขาอยู่กับเรามาตลอดนะคะแล้วก็พัฒนาตัวเองด้วยนะว่าเออเราไม่อยากแบบว่าเป็นช่างที่ อยู่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือเราก็อยากพัฒนาตัวเองอาจจะแบบว่าไปทำนั่นทำนี่ได้นะคะเงินที่เราได้มาเนี่ยก็มาลงทุนกับอุปกรณ์ต่อนะคะเพื่อที่จะทำให้งานเราดีขึ้นงานเราง่ายขึ้นเราไม่เหนื่อยมากขึ้นนะคะเป็นคนที่ขี้เหนียวมากเงินจากกระเป๋านี่คือคิดแล้วคิดอีกแล้วผมก็กล้าลงทุนกับอาชีพตัวเองเพื่อที่จะให้ตัวเองสบายมากขึ้นแล้วลูกค้าก็ได้งานที่เร็วขึ้นดีขึ้นอย่างนี้นะคะทุกปีนี้ก็จะแบบมานั่งคิดว่าปีนี้เราทำอะไรไปแล้วบ้างพัฒนาตรงไหนไปแล้วบ้างเพื่อที่จะให้ร้านเราอ่ะมันไปต่อได้เรื่อยๆนะคะยิ่งถ้าเราแบบว่าเป็นเปิดร้านเองเป็นเจ้าของร้านเองเนี่ยค่ะมันไม่มีคนมานั่งบอกว่าคุณต้องทำตรงนี้นะตรงนี้นะคือต้องเป็นเราที่คิดเองทำเองนะคะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องแบบว่าเหมือนกับเขียนไว้อะจะมีโน้ตว่าเออปีนี้จะทำอะไรบ้างแบบไม่ได้แบบว่าจริงจังมากแต่ก็พยายามทำให้มันได้นะคะ อย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ยก็เปิดร้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ยุบลงกันเป็นสาขาเดียวไปแล้วนะคะไม่มีสองสาขาแล้วนะคะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเออเราสบายใจมากขึ้นทำร้านเราก็แบบรับลูกค้ารับนักเรียนอะไรอย่างนี้ได้นะคะรู้สึกแบบตั้งหลักปักฐานมากขึ้นนะคะเชื่อว่าลงทุนกับตัวเองอะลงทุนกับอาชีพเราอะมันไม่ขาดทุนเรามีแต่ได้อะไรเพิ่มขึ้นมานะคะถึงแม้ว่าเราไปโรงเรียนแล้วไม่มีลูกค้ามาทำแต่เราก็รู้ว่ามันทำยังไงสุดท้ายแล้วนะคะเราก็ต้องรู้ว่าเราอะเป็นช่างประเภทไหนชอบงานแบบไหนเสพงานแบบไหนนะคะแล้วก็ไปไปตามทางตรงนั้นไปอย่างเช่นว่าเออเราชอบงานประมาณนี้แหละแต่ว่าเราไปเสพงานอีกประเภทนึงแล้วเราไปซื้อของตามเขาเนี่ยมันก็จะไม่ใช้มันก็ใช้ไม่ดีเหมือนที่เขาใช้เพราะเราไม่ได้ชอบทำแบบประมาณนั้นนะคะส่วนตัวเนี่ยจะชอบงาน art ทั่วไปชอบทาสีลูกแก้วทาสีชอบต่อเล็บอืมจะเป็นคนชอบต่อเล็บนะคะจะไม่ชอบทำงาน art แบบสายญี่ปุ่นสายแบบหินอ่อนอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าชอบงานนั้นอ่ะมันก็ต้องซื้อสีแบบนั้นนะคะสีกระปุกของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยมาทำนะแล้วรู้สึกว่าราคามันสูงมากมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ลูกค้าเรานะคะถ้าลูกค้าเราเอาร้านนี้มาให้เราต้องลูกค้ามันจะได้ประมาณนี้นะคะโอเคไหมอะไรเงี้ยคือทำความเข้าใจกันก่อนนะคะแล้วก็พยายามถ่ายรูปผลงานที่เราภูมิใจที่เราชอบอะลงไปในโซเชียลของร้านเราของเพจเราของ TikTok อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปให้หมดเลยนะคะเพื่อจะดึงดูดลูกค้าที่เขาชอบ way เราชอบงานของเรามาหาเรานะเราไม่จำเป็นต้องไปเหมือนคนอื่นในโซเชียลเราเราต้องหาทางของเราให้มันเจอเราจะมีความสุขมากๆนะเนี่ยแต่ละปีก็มานั่งดูว่าเออเราอยากพัฒนาฝีมือด้านไหนนะจดจดไว้แล้วก็ไปดูคอร์สว่าเขาราคาเท่าไหร่นะคะเราอาจจะไปลงหาราคาที่มันโดนใจเราหาคนที่เขาถูกใจเราแล้วก็ไปลงเรียนนะคะก็ประมาณนี้นะคะคลิปมือใหม่สงสัยอะไรคำถามมีอะไรบ้างนะคะถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้นะคะก็ถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะคะตอนที่หนูเป็นช่างมือใหม่อะทุกคนคนรอบตัวเขาไม่ได้มีอาชีพนี้นะคะมันก็จะแบบว่ายุ่งมากมันก็จะลำบากมากกว่าจะหาเจอว่าต้องใช้ base ยี่ห้ออะไรกาวยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะหมดเงินไปเยอะมากมันก็อยากแบบ เป็นคนที่ให้คนนั้นไปบ้างเวลาที่ผมเปิดคอร์สสอนนะผมไม่เคยมองว่าผมเป็นคุณครูอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ไม่ได้แบบว่าเออแบบเก่งขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าอยากให้มันเป็นเหมือนกับว่าเขามาเรียนเพราะว่าเขาอยากรู้การทำเล็บใช่ไหมคะแล้วก็ทั้งสอนเขาทั้งให้คำแนะนำเขาคือผมบอกหมดเลยนะว่าแบบมีอะไรบ้างก็จะให้คำปรึกษาว่าต้องพัฒนาตรงไหนบ้างแล้วก็ผมจะบอกตลอดว่าฝีมือดีมากแล้วนะ ถ้าอยากแบบว่าเพิ่มรายได้อย่างเงี้ยค่ะให้เอาอันนี้อันนี้อันนี้เข้ามานะคืออยากให้เป็น community ที่ทุกคนแบบว่าแบ่งปันอะไรอย่างเงี้ยค่ะกันได้ก็ประมาณนี้นะคะบ๊ายบาย